สวัสดีครับ วันนี้มีโน้ตบุ๊ก ACER 4745G มาซ่อมนะครับ อาการเปิดขึ้นมาแล้วเป็นหน้าจอเป็นฝ้าขาวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นเส้นๆลายๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ สัญญาณภาพเป็นฝ้าๆขาวๆนะครับ ทีนี้เนี่ยผมได้ทำการต่อ หัวตัว VGA ออกไปจอนอกนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าที่จอนอกออกมาเป็นยังไงนะครับ ครับ แบบนี้นะครับที่หน้าจอด้านนอกเนี่ย สัญญาณภาพออกคมชัดเจนดีนะครับไม่มีฝ้าบนหน้าจอนะครับ นั่นหมายความว่าอาการที่ลูกค้านำมาซ่อมเนี่ย ผมว่าเป็นปัญหาที่ตัวหน้าจอเสียนะครับ เดี๋ยวจะ ทำการแกะหน้าจอออกมาเปลี่ยนหน้าจอตัวใหม่นะครับ ครับหน้าจอเครื่อง ACER 4745G นะครับตอนนี้ได้ทำการแกะหน้าจอ ตัวที่เป็นปัญหาออกมานะครับเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบด้วยเครื่องทดสอบหน้าจอนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้คือเครื่องทดสอบหน้าจอนะครับเพื่อเป็นการ make sure นะครับเพื่อ ให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นปัญหาจากตัวหน้าจอมันเสียจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบ ไฟลงที่อุปกรณ์เช็คหน้าจอนะครับ โอเคสัญญาณเข้าไปนะครับแล้วก็กดปุ่ม เปิดเครื่องนะครับ โอเคสัญญาณภาพที่ได้เห็นนะครับก็คือ มีลักษณะ อาการเสียแบบเดียวกับที่อยู่ในเครื่องตัวโน้ตบุ๊กนะครับก็คือไม่มีสัญญาณภาพนะครับเป็นฝ้าๆนะครับแล้วก็เป็นลายๆอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นแบบเดียวกับตัว ที่อยู่ในเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับอาการเดียวกันนะครับนั่นหมายความว่าหน้าจอเสียจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะเอาหน้าจอตัวใหม่ไปเปลี่ยนให้เครื่องของลูกค้านะครับ ครับตอนนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนหน้าจอตัวใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดทดสอบดูก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอตัวใหม่แล้วนะครับ กดเปิด โอเคครับสัญญาณภาพมานะครับชัดเจนดีนะครับตอนนี้ภาพในหน้า BIOS ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวประกอบฝาจอแล้วเดี๋ยวไปทดสอบสัญญาณภาพบนโปรแกรม Windows อีกทีหนึ่งนะครับ ครับกลับมาเครื่องโน้ตบุ๊ก ACER 4745G นะครับอาการเปิดขึ้นมาแล้วสัญญาณภาพ เป็นฝ้าขาวๆนะครับ หน้าจอเสียนะครับตอนนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนหน้าจอ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สัญญาณภาพที่หน้าจอคมชัดดีนะครับตอนนี้ ก็เป็นหน้าจอเสียนะครับ ก็ตอนนี้เปลี่ยนใหม่แล้วภาพคมชัดเลยนะครับตัวนี้คือหน้าจอตัวเก่านะครับ สำหรับลูกค้าที่มีเครื่องโน้ตบุ๊กเสียและต้องการซ่อมนะครับสามารถนำมาซ่อมได้ที่ศูนย์ซ่อมโน้ตบุ๊คหล่มสักนะครับ ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับศาลจังหวัดหล่มสัก ข้างๆกับเมืองไทยประกันชีวิตนะครับ ทางร้านมีหน้าจอโน้ตบุ๊กทุกรุ่นทุกยี่ห้อคอยเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับสามารถรอรับที่ร้านได้เลยนะครับทุกยี่ห้อนะครับ ขอบคุณมากครับ